มีน้องๆคนไหนที่อยากได้ปีกผีเสื้อสุดน่ารักอันนี้บ้างบอกเลยว่ามันสวยมากจริงๆค่ะทุกคน ซึ่งของชิ้นนี้นะคะ แจกเพียงแค่ 30,000 ชิ้นนะคะแล้วไม่มีก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ ฟังให้จบคลิปนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะบอกน้องๆค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งมันก็เหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆต้องเข้าประตูสีเขียวอันนี้มา จากนั้นเขาจะวาร์ปเราไปที่เกาะนั่นเอง ซึ่งบอกก่อนนะคะน้องๆว่าของชิ้นนี้ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มาค่ะทุกคน แต่มันจะมาในเวลาเที่ยงคืนนี้นะคะ ของบ้านเรานั่นเอง จะมีเวลานับถอยหลัง cooldown ตามนี้เลย ซึ่งพี่แป้งนะคะจะมาสอนน้องๆอีกรอบนึงนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ใครอยากได้รอดูคลิปตอนเที่ยงคืนเลย แต่หากน้องๆชัวร์มั่นใจว่าทำได้เองก็มาทำก่อนได้นะคะ แต่พี่แป้งไม่ make sure นะคะน้องๆว่า 30,000 ชิ้นเนี่ยเขาจะเฉลี่ยแจกวันละ 10,000 ชิ้นหรือเปล่า หรือแจกวันเดียว 30,000 ชิ้นก็ต้องลองเข้ามาดูก่อนค่ะ ยังไงเจอกันตอนเที่ยงคืนนะคะ